เทมชิ้นแรก Sony RX 100 Mark 7 โน้ตบุ๊ก ThinkPad X1 Yoga ถ้าเกิดบินไกลๆจริงๆอ่ะผมก็จะใช้ตัว 1000X M2 อยู่ ซื้อลดราคาเหมือนกัน ราคาเต็มเราจะคิดก่อน แต่ลดราคาเรากดเลย สวัสดีทุกคนครับ นี่ก็เป็นเทปที่2นะครับที่ทีมงานขอร้องมาว่าหลายๆคนหลังจากมาบุกบ้านพี่ภัทรแล้ว อยากบุกไปในกระเป๋าพี่ภัทรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในกระเป๋าที่ผมพกในตอนนี้เนี่ยมีอะไรใส่เอาไว้บ้าง เวลาออกไปทำงานข้างนอก เวลาไปออฟฟิศต่างกันหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าช่วงปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วเนี่ยมีกระเป๋าหลักใช้อยู่ประมาณ2ใบนะครับก็คือจะมีตัวที่ได้จากงาน Qualcomm มาใบนี้คือใช้ต่อเนื่องกันมายาวนานมากครับตัวนี้คือใบของ Qualcomm Snapdragon Tech Summit นะครับที่ชอบเพราะว่าไซส์ใหญ่ใส่ของได้เยอะช่องลับเพียบนะครับอันนี้ใบก่อนหน้านี้แต่ใบปัจจุบันเนี่ยมาใช้เป็นตัว OnePlus ตัวนี้นะครับช่องใกล้เคียงกันเอาจริงคือน้อยกว่าแหละแต่ว่าเรื่องของขนาดทรงมันเล็กกว่าแล้วก็สะพายง่ายกว่ารวมถึงผมเปลี่ยนไปใช้โน้ตบุ๊กที่เบาลงด้วยก็เลยเป็นใบนี้แทนครับตัวนี้ OnePlus แล้วก็มีอีกหนึ่งใบเป็นใบเล็กเผื่อเอาไว้ประมาณว่าไป test กล้อง 3-4 รุ่นนะครับก็จะเป็นใบนี้ได้มาจากญี่ปุ่นเป็น local fashion อยู่ในห้างแล้วก็ไปเจอแล้วชอบก็เลยเอ้ยซื้อมาดีกว่าใบนี้มี3ใบนะครับแต่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูใบหลักที่ใช้ปัจจุบันกันก่อนเลยว่าข้างในผมใส่อะไรไว้บ้างนั่นคือตัวนี้เลยครับกระเป๋า OnePlus Backpack ตัวนี้นะครับอย่างนี้เป็นรุ่นที่2นะมันจะมีกลไกตรงนี้ที่เป็นแม่เหล็ก ตึ๊กแล้วเปิด ถ้าอย่างเงี้ยจะเปิดไม่ออก มันจะล็อกไว้นะครับ นี่ แล้วเรากดนี้แล้วดึงก็จะเปิดออกได้แบบนี้นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีซิปนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูก่อน item ชิ้นแรกที่หยิบออกมาคืออะไรก็คือตัวนี้เลยSony RX 100 Mark 7แต่ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้พกแบบนี้เข้าไปแหละเพราะว่าจริงๆมันจะมีตัวเคสหนังที่ซื้อมาเป็นประมาณนี้นะมันก็จะเป็นแบบพร้อมคล้องคอแบบฮิปสเตอร์สุดๆไปเลยนะครับแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม แล้วก็มีสายอย่างเท่บอกเลยแล้วอุปกรณ์ที่ใช้คู่กันก็คือนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นขาตั้ง tripod นะครับที่เอามาวางขายทีหลังอันนี้นะครับก็จะมีฐานกระดุมไว้ด้วยนะเชื่อมต่อกับตัวกล้องได้แล้วก็มีบลูทูธรีโมทครับสามารถจะกดสั่งเสริงได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอการ pan การซูมนะครับฐานกระดุมอยู่ไหนอยู่นี่เลย ยังไม่เคยแกะใช้เลยแต่ได้มา คือเนี่ยซื้อมาก็เอามาหลักๆคือเป็นขาตั้งแล้วก็กดถ่ายชัตเตอร์แล้วก็ตั้งเป็น vlog แบบนี้ประมาณนี้นะครับหลายๆเทปไปถ่ายก็ประมาณนี้รวมถึงตัว P40 Pro ที่เพิ่งถ่ายไปก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับก็เดินถือถ่ายอย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะอันนี้คือชิ้นแรกตอนที่ช่องด้านหน้าครับอันนี้จะมีอุปกรณ์มีลอตเตอรี่ <laughs> มีลิปมัน แล้วก็ลิปมัน อันนี้คือได้มาจากตอนขึ้นเครื่องบิน เพราะว่าผมเป็นคนที่กินน้ำน้อย ผิวแห้งปากแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นเครื่องบินก็จะมีลิปมันมาด้วย มีซิมทูไฟที่เอาไปเสียบใช้ตอนที่บินไปเมืองนอกนะครับ ไปงานเปิดตัวนะ มีเหรียญบาท แล้วจริงจะมีพวกเหรียญ ถ้าเกิดบินอยู่อ่ะ มันจะมีพวกเหรียญที่กลับมาจากต่างประเทศด้วย ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ น่าจะเคลียร์หมดแล้ว มีปากกาที่เอาไว้เซ็น แล้วก็จดเอกสารทุกอย่างทุกสิ่ง เหมือนกับถ้าเราบินไปถึงที่นู่นแล้วก็ต้องมีการกรอกพวกใบเข้าเมืองตม.ก็ใช้พวกนี้แหละ อันนี้ก็ ขอการบินไทยมานะครับ ข้างหน้ามีประมาณนี้ครับ เป็นพวกเหรียญกับพวกนี่อุปกรณ์ช่วยชีวิตใช่ไหม ลิปมัน ถ้าเกิดตอนบินเนี่ยมันก็จะมีพวกถั่วเธอขนม snack นิดหน่อยใส่ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ช่องด้านข้างตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่พวกหูฟังที่ใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็จะพกตัวของ Buds Plus นะ Galaxy Buds Plus เนี่ย <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว test นะครับ ยังไม่วางขายแต่เป็นเคสของ Line Friend นะครับ แล้วก็นี่ไงสีแดง สีแดงผมซื้อมาเองนะ แต่ว่าตัวเคสนี่กำลัง test อยู่นะครับ ก็จะเป็นชุดที่มันจะมีธีม เอาไว้แปะ NFC ได้จะเป็นธีม LINE Friends บนมือถือของเราด้วยนะครับ ของ Samsung ข้างในนอกจากกล้องแล้วมีอะไรอีก มีเมาส์นะครับ ตอนนี้ใช้ของ Lapoo อยู่ซื้อมาจาก Lazada ตอนเขาเซลล์มั้งนะครับเป็นแบบทั้งบลูทูธแล้วก็เป็นแบบ wireless นะครับ ผมก็ใช้แบบบลูทูธนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีหม้อแปลง อันนี้จะเป็นตัว Type C 65 วัตต์นะครับ ใช้แบบนี้เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้เป็นโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จแบบ Type C มาแล้วต้องบอกพกง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าชีวิตเบาขึ้นกระเป๋าเบาขึ้น ตัวก็เบาขึ้นด้วย เพราะว่าเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะฮะ มีอะไรอีกบ้าง จริงๆในกระเป๋าใบนี้มันจะมีช่องสำหรับเก็บแท็บเล็ตด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ เผื่อเรามีแท็บเล็ตใส่ก็ใส่ช่องนี้ได้นะตอนแรกก็เอาโน้ตบุ๊กใส่ช่องนี้แหละ คือเพิ่งหาเจอทีหลังว่ามีช่องข้างหลังด้วย คนละช่องกัน นะครับ แล้วก็มีซิปด้านหน้าซ่อนอะไรอยู่ ตรงนี้เอาไว้เก็บพวกของแบบรีบหยิบรีบใช้นะฮะ มีการ์ด มี แบตสำรองสำหรับ X100 Mark 7 นะครับ เพราะว่าใช้บางทีออกไปข้างนอกใช้ถ่ายหลายเทป เราก็จะใช้แบตสำรองนี่แหละอาจจะเป็นพวกแบตเทียบนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะก้อนหนึ่งเป็นพันสองพันเราซื้อแบตเทียบได้มา 2 ก้อนในราคา 500-600 บาท อย่างดีก็ 800 อ่ะ มีพวก memory card เกิร์ดอะไรพวกนี้ตรงนี้หมดนะฮะ <laughs> ดูเหมือนว่านำโชคมีความสนใจว่าเราทำอะไรกัน อ่ะ ในกระเป๋านี้หมดแล้วมาถึงด้านข้าง กันบ้างครับ อันนี้มีอีก 2 ช่องด้านหลัง ช่องนี้ผมจะเก็บ power bank ไว้นะครับ ก็แล้วแต่ช่วง แต่ช่วงนี้ก็มีถือ Oppo Find X2 Pro ด้วยตัว Super VOOC Flash Charge ตัวนี้นะครับ ก็ ชาร์จได้แทบจะเท่ากับตัวหม้อแปลงที่เขาแถมมาเลย ก็เลยหุ้ยแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะฮะ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กอันนี้คือตัวล่าสุดที่ใช้ปัจจุบันก็จะเป็นตัว Yoga นะครับ ThinkPad X1 Yoga มีปากกาให้ใช้งานด้วย ใช่ไหมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับต้องถามว่าเคยดึงปากกาออกมาใช้หรือยัง ดึงมาโชว์อย่างเดียวไม่เคยเขียน <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้มีเอกสารให้เซ็นด้วยไงถ้าเกิดว่ามีแบบต้องส่งเอกสารไปเซ็นพาสปอร์ตนะครับเซ็นกำกับหน้าบัตรประชาชนก็ใช้ปากกาเนี่ยเซ็นแบบดิจิตอลแล้วส่งไปเลย ทำแค่นั้น <laughs> ไม่ได้ใช้อย่างอื่นนอกจากนั้นข้อดีอย่างหนึ่งคือนอกจาก1มันชาร์จผ่านหัว Type C ได้แล้วพกหม้อแปลงอันเดียวจบนะครับก็จะมีเรื่องของการรองรับนะครับซิม ตัวนี้มันจะมีช่องให้ใส่ซิมผมก็ใส่ซิม LTE 4G เลยเพราะว่ามีซิมพวก Unlimited อยู่ก็เสียบใช้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เลยพกตัวนี้แหละ ไม่ได้เบามากแต่ก็ดีกว่าตัวที่แล้วคือรุ่นที่แล้วเนี่ยคือ Surface Book หนักแล้วก็ใหญ่นะครับตัวนั้นก็ชอบจอใหญ่ไงแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าอายุอานามแล้วก็มาถึงจุดที่ ลำบากสำหรับการแบกของหนักๆแล้วไม่ไหวเรียกว่าเป็นเซตที่จัดมาแบบเบาลงแล้วนะครับอ๋อมีอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นของที่ได้มาตอนงานเปิดตัว Huawei Nova 5T นะครับแล้วก็เป็นเซตที่ค่อนข้างโอเคก็คือ มันเก็บของได้เยอะ นะผมก็จะมีเก็บพวกกล่องซิมการ์ดกับ micro SD นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องที่แบบมีเข็มจิ้มซิมด้วยเวลาเปลี่ยนซิมอะไรก็ใช้กล่องนี้แหละเป็นหลักนะครับมีที่เก็บพวกสายไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับ อย่างเช่นอันนี้ ตัวแปลง 3.5 สลับสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ก็เป็นของ Boya ใช้ได้แทบทุกรุ่นเลยอะเสียบปั๊บติดปุ๊บดีมาก แล้วก็จะมีไมค์2ตัวสำหรับใช้กับตัว Saramonic ตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นชุดไมค์นะครับแล้วก็จะมีตัว receiver อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้ของตัว Sony อยู่นะครับแต่มีปัญหาเรื่องของมันไม่ค่อยตัดเสียงเท่าไหร่ noise เข้าเยอะนะครับก็เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นชุดกระเป๋าแล้วก็มี USB hub ที่เป็น Type C นะครับอันนี้ก็ จำไม่ได้แล้วว่าซื้อของอะไรมาสั่งออนไลน์มาเหมือนกันนะครับก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ มีพอร์ตทั้งไมโครทั้ง USB ไซส์เต็มนะครับมี 3.0 2 ช่องมี USB Type C อีกช่องหนึ่งด้วยก็เสียบกับตัว ThinkPad ได้พอดีนะครับ มีสายแล้วก็มีตัว SSD Portable นะครับตัวนี้ 512 กิกนะครับของ Samsung ตัวนี้ก็จำได้ว่ากดมาจาก Amazon มั้งตอนนั้นลดราคาประมาณ 3,000 นะครับตอนนี้บ้านเราไซส์นี้ก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทแหละที่มีคนถามว่าคลิปเล่า from home เรื่อง Super Book ของ Oppo เนี่ยใช้อะไรถ่ายตอนนั้นก็ใช้ไมค์ชุดนี้แหละครับถ่ายนะครับของ Saramonic นี่แหละซึ่งหลายคนก็ชมว่ามันดีมากมันตัดเสียงลมได้นะครับก็อันนั้นส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นคลื่นบลูทูธนะครับขึ้นบนดาดฟ้าเนี่ยมันก็ไปเจอเรื่องของสัญญาณวิทยุเหมือนกันก็มีแจมมาบ้างนะครับก็ทีมงานก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขเรื่องของ Signal Jam นิดนึงเหมือนกันนะครับอันนั้นคือบนดาดฟ้าไงแต่ก่อนที่ออกมาใช้งานเปิดตัวนะครับที่มีหลายๆกล้องหลายๆสื่อมาถ่ายงานนะครับคือไปเดินกันเป็น5เว็บ10เว็บอะตรงนั้นแล้วก็ไปถ่ายกันนะครับก็ ไม่เจอว่าไมค์แทรกกันนะครับ ไปหมดแล้วทั้งงาน Samsung S20 Z Flip ก็ไปมาครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้จริงๆยังไม่ได้ถือว่า 100% นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆเนี่ยช่วงที่ต้องออกไปทำงานเนี่ยก็จะมีการใส่มือถือยัดเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้อีก วันหนึ่งอาจจะมือถือติดตัวประมาณ 3 เครื่องนะครับ อันคืออย่างน้อยนะ <laughs> แล้วก็จะแทรกไว้ในกระเป๋านะครับ ก็ยัดตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อย ช่วงนี้ก็จะมีนี่ครับ P40 Pro S20 Ultra แล้วก็ Find X2 Pro นะครับ 3 ตัวนี้เลยที่พกอยู่ประจำนะตอนนี้ แต่ว่าพอเราไม่ได้ออกไปข้างนอก สักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้เอาของมาใส่กระเป๋าเลย ก็รื้อออกมาก็กองกองไว้ที่บ้านนะครับ อย่าแพนไปนะเดี๋ยวมันจะรกมากนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูตอนที่บ้าหอบฟางดีกว่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มา นี่นะครับก็จะเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่ตอนที่ใช้นะครับ ช่วงที่ขนของเยอะๆหน่อย เลือกอันนี้ก็เพราะว่า 1เขาแถมมาฟรี <laughs> ไปงาน Qualcomm แล้วให้มานะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นกระเป๋า rare item ไง น้อยคนนักที่จะได้ไปงาน Qualcomm นะครับ อันนี้บินไปที่ฮาวายเลยนะ ถ้าจำได้เออตอน8 5นะครับพอ8 6 5ก็ไม่เชิญเราไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ตอนนั้นคือบอกว่าเขาลดสเกลงานลงนะครับ มันก็เลยเชิญสื่อไม่เยอะเท่าไหร่ เอาข้างนอกฝนตกซะอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ภายในก็จะมีที่เก็บของอยู่นะครับซอกข้างหน้า แต่นี้มีความเป็นสัดเป็นส่วนมากกว่า คุณกระเป๋ามันของอันนี้มะ OGO ปะอันนี้จะเป็นยี่ห้อกระเป๋าครับ แต่เขาเอามาปั๊มตาของ Qualcomm Tech Summit นะฮะ นี่ข้างหน้ามีช่องให้เก็บเรียบร้อย มีที่เสียบปากกา นี่ไง Surface Pen ยังอยู่เลยใช่กับ Surface Book 2 นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ที่เหลือของจะไม่ค่อยเหลือแล้วแหละ มีพวกหลงเศษหลงเศษนิดหน่อย แล้วก็สมัยที่แบกของเยอะจริงๆ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ กระเป๋า Lumix เพราะผมใช้ตัว Lumix G9 ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ตั้งถ่ายเราอยู่นะครับ เป็น Lumix G9 ตัวนี้ แล้วก็ใส่นี้ไปนะฮะ ข้างในก็จะมีแบบที่เก็บเลนส์อีกสักตัวหนึ่งเอาไว้spare นะครับ หนักไหมหนักดิ กล้องเลนส์คืออันเนี้ยก็กิโลกิโลครึ่งแล้วอะถ้าเกิดมีเลนส์2ตัวนะ แล้วมีอะไรอีก โห ยุคแห่งการใช้ stabilizer นะครับ ก็จะถือไม้กันสั่นไปด้วย แต่นี่เป็นตัวเล็กแล้วนะ ตัวนี้เป็น Osmo ตัวเล็กนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นตัวของพวก Zhiyun อันใหญ่ๆ อันนี้ดีและเบาลงเล็กลง แต่ก็ไม่ค่อยได้แบกแล้วนะครับ สมัยก่อนเวลาออกไปไลฟ์นอกสถานที่ก็ต้องเอาพวกไม้กันสั่นนี่แหละไปถือนะ อันนี้ก็ยังมีใช้อยู่บ้างครับ ตามงานที่เขาให้เราไปไลฟ์นะครับ ล่าสุดก็งาน AIS 5G ที่ไปเปิดตัวที่สยามพารากอนนะก่อนจะมีสถานการณ์โควิดนะครับ จับคู่กับ S10 Plus ใช่ไหมแล้วก็ไมค์ก็ของชุดนี้เลยนะครับ อ้าว ฝนตกครับตะกี้พักฝนตกปุ๊บไฟดับเลยครับตอนนี้แต่เลยมีไฟ LED อยู่ดวงหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว The show must go on ครับเดี๋ยวถ่ายให้จบแล้วกันคิดว่าแสงน่าจะพอใช่ไหมทีมงาน แสงก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้อ่ะ มาต่อกันที่ใบนี้ใช่ไหมดูไปแล้วนะครับกับกล้องนะไปผ่านไป อันนี้จะมีช่องสำหรับเก็บ ของเล็กๆอยู่อันนี้ผมเอาไว้ใช้ใส่ power bank คราวที่แล้วนะครับเป็นช่องนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เอาสายออกมาเสียบข้างหน้าได้นะ ตัวนี้ข้อดีของมันคือข้างหลังมีตัว support back ด้วยเห็นปะอันนี้ใส่แล้วก็จะนุ่มหลังนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันคือทรงมันอะค่อนข้างจะย้วย ถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กไม่ใหญ่จริงๆอะมันจะไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่นะครับและอย่างหนึ่งคือผมใส่ของเยอะด้วยไง นี่ก็หนักนี่ก็หนักมันก็จะย้วยมาอย่างนี้เวลา <laughs> ถือไปจะแบบนี้นะครับเพราะว่าของมันหนักหลายช่อง ส่วนตัวนี้จะมีช่องของโน้ตบุ๊กอยู่ตรงช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นแบบทั้งแผ่นหลังเลยคือใส่ได้ใหญ่มากตอนนั้นก็เลยใส่เป็นของตัว Surface Book 2 ไปนะครับ15 นิ้วหนักเท่าไหร่ตัวนั้น2กิโลตัวนั้นนะคือ2กิโลนะอันนี้ไม่รวมหม้อแปลงของ Surface อีกนะ คือต้องบอกว่าใบนี้นะครับตอนที่แบกไปแบกมาเนี่ยจุสุดๆเนี่ยน่าจะมีเกือบ10โลอ่ะใบเนี้ย คือใส่ของบ้าของฟางสุดไปเลยพอไปปัจจุบันนี้ก็พยายามลดน้ำหนักลงมาให้มากที่สุดนะครับเปลี่ยนกล้องมาเป็นตัวเล็ก ใช่ไหมมาเป็น iX100 Mark 7นะครับแล้วก็ของก็น้อยลงอ๋อลืมมีประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับที่ตะกี้พูดให้ฟังแล้วก็จะมีอีกไมค์อีกตัวนึงที่ผมใช้เองก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย โซนี่สีดำคู่นี้นะครับเป็นบลูทูธเหมือนกันแล้วก็จะมีตัว headphone ให้ด้วยแบบนี้อันนี้ก็เป็นฝั่งกล้องอันนี้ก็ฝั่ง receiver นะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีเรื่องของมัน pick up noise เยอะไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้คนเดียวเรื่องของเสียงคุณภาพผมว่าโอเคเพื่อใครสนใจเดี๋ยวขายต่อ ถ้าอยากจะดูว่าเคยใช้ตอนเทปไหน ต้องย้อนกลับไปเทป Reno 10 Times Zoom ที่ญี่ปุ่นตอน preview ใช้ตัวนี้แหละ แล้วมันจะมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นเก่ากว่านี้สีเงินเงิน อันนั้นก็ตัวนั้นใช้มานานหลายปีเลยนะครับยังใช้ได้อยู่นะแต่กินแบตไปหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดบินไกลๆจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช้พวก True Wireless นะครับแต่ว่าจะใช้แบบพวก Headphone ไปเลยหรือว่าจะเป็นแบบที่คล้องคอครับตัวนี้ผมก็จะใช้ตัว 1000X M2 อยู่ WI นะครับตัวนี้ Sony ที่คล้องคอตึ้งนะฮะ นี่ 1000X M2 นะครับตัวนี้ เหมือนเราจัดไฟแบบมีไฟข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังปล่อยมืดไปเลยโคตรเท่ นะประมาณนี้นะครับ 1000X M2 ตัวนี้ก็ซื้อลดราคาเหมือนกันเราราคาเต็มเราจะคิดก่อนแต่ลดราคาเรากดเลย ตัวนี้จะไม่ผิดที่ King Power รางน้ำไปซื้อแล้วเขามีลดราคาพอดีนะครับ ช่วงลดตรุษจีนก็คือมีส่วนลดของสินค้าแล้วก็ส่วนลดผ่านบัตร King Power อีก ก็เลยเอาตัวนี้มาราคาดีมากๆ ตัวนี้รวมๆ ถ้าเกิดย้อนกลับไปตัว 1000X Mark แรกอ่ะ โหชอบประทับใจมากทุกคนออฟฟิศชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือหูฟังแบบคล้องคอ in-ear ที่มิติดีมากๆ เสียงกระหึ่มตัวนี้ก็มาแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของการตัดเสียงดีขึ้น แล้วก็พลังเสียงก็ดีขึ้นด้วย ใครที่มองหาหูฟังแบบอ่ะคล้องคออ้าวกลับมาแล้ว ใครที่มองหูฟังแบบคล้องคอนะครับผมก็ดูตัวนี้ได้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เสียงดีเสียงดี แล้วก็ มาที่ใบสุดท้ายเป็นใบเล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ cross body ก็จะ ประมาณนี้นะ ไง เขาเท่อะ ไม่มีใครชมชมตัวเอง ก็มีช่องให้ใส่พอสมควรนะครับ แยกช่องได้อย่างน้อยก็มือถือ 3-4 เครื่องที่เราใส่ไปกับกล้องเนี่ยมันจะไม่ขูดกันนะครับ ก็แยกเป็น 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่องนะครับ แล้วก็มีซิปปิด ใส่กุญแจได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แหละพกไปนะครับ แล้วก็ไซส์นี้มันก็ใส่ตัว RX 100 Mark 7 ได้นะครับนะพกไปสบายๆนี่นะครับก็คือทั้งหมดของบุกกระเป๋าพี่ภัทรในวันนี้นะครับเชื่อว่ามาถึงตอนนี้หลายคนเนี่ยถามว่าอ้าวพี่ภัทรเป็นนาฬิกาหรือเปล่าทำไมสายไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังเป็นตัว Mark เหมือนเดิมครับแต่เราเปลี่ยนสายเป็นสายหนังสีขาวนี่แหละครับบุกบ้านผมแล้วบุกกระเป๋าผมแล้วด้วยต่อไปอยากบุกอะไรอยากดูอะไรของผมอีกหลังจากนี้จะทยอยเก็บคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่บุกบ้านผมนะครับว่าอยากให้แกะกล่องอะไรรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับคงจะไล่เก็บตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาต่อกับคอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกันนะครับวันนี้ต้องเตรียมตัวถ่ายประมาณ2คลิปนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะเดี๋ยวจะมีเล่า from home ด้วยภาค 2 ก็จะมีเรื่องของพลังซูมของกล้องมือถือเมื่อเทียบกับกล้อง compact แล้วกล้อง mirrorless นะครับมันแตกต่างกันยังไงทำไมซูมแล้วไม่ชัด Digital Zoom Optical Zoom Hybrid Zoom ต่างกันยังไงเดี๋ยวรู้กันนะครับในเล่า from home EP 2 วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ถ้าเกิดเห็นว่าแท่งอะไรผ่านไปผ่านมาบนหน้าจอเนี่ยอันนี้คือหางนำโชคนะครับ เดินไปเดินมาอยู่เรามาบุกรุกที่เขาเราก็ต้องให้ความเคารพเขาด้วยนะครับ